ลิเวอร์พูลคุ้มค่าไหมกับกัคโป เออพี่ท็อปร่างไงกัคโปวันนั้นพี่พาคู่ลิเวอร์พูลด้วยนี่ใช่ไหม
พี่ว่า
เป็นไง
ให้เวลาเถอะกัคโป รวมถึงดาร์วินด้วยรวมถึงคือมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมาคาดหวังอะไรจากเขาไง คือนึกออกไหมว่าสมมติ
เนาะทั้งทีมมันไม่ได้เรื่องอะเนาะ
เออก็เรื่องนี้ว่าทีมมันไม่ได้เรื่องทีมอยู่แล้วคือจะมาคาดหวังอะไรกัคโปคนเดียวไม่ได้มันเป็นความกดดันที่โยนให้คนคนนี้ก็เกินไปไง อย่างดาร์วิน
อืมอืมอืม
อยากเห็นไหมต้นเห็นว่าดาร์วินเล่นดี เล่นดีขึ้นเห็นไหมจังหวะที่เขาหาบอลจังหวะจับบอลจังหวะยิงมันดูมีความมั่นใจมากขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อ่ะ
ดีขึ้นกับตอนแรกใช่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 แต่แค่ว่าประตูเป็นกอบเป็นกำยังไม่มาอืม
ดูมันเล่นแบบ แค่ขอประตูแรก เท่านั้นเองมันมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น อืม
ขอประตูที่แบบว้าวอ่ะประตูแรกมันมีนะพี่แต่ว่าประตูที่มันว้าวแล้วทำให้ทุกคนแบบ
อืม
ยิงประตูอุดปากอะใช้คำนี้แล้วกัน
อ่าอ่าอ่าประมาณนั้น
เออแต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เหมือนกันนะ